ตั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจะ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบายผ่อนคลายจริงๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งรวมใจหยุดนิ่ง นุมน่มมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาเๆสบายๆรวมใจไปหยุดนิ่งนิ่งนุมน่มนุ่มเบาๆสบายสบาย ทีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้เราตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างสบายสบายใครที่ตรึกนึกถึงมุ่งพระได้ รู้สึกสบายแล้วก็ตรึกนึกถึงองค์พระไปนะจ้ะเพื่อให้ใจมารวมหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดพอใจหยุดนิ่งถูกส่วนจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสภาวะจากยาไปสู่สภาวะละเอียดกายก็จะ,ละโล่งโปร่งเบาสบายตัวก็รู้สึก,กขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอ,อย่างสบาย จนตัวเนี่ยหายไปเนี่ยเกลือจตดวงใสใสองค์พระใสๆติดอยู่ตรงกลางกายเราก็ทำแค่หยุดนิ่งนุง่มเบาสบายอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่งในนิ่งนิ่ง ในนิ่งนิ่งนิ่งนุมนุมเบาเบาสบายสบายพอถูกส่วนไม่ตึงไม่หย่อนบายสบายก็ยจะปล่อยวางพริกรรมนิมิตรที่เรากำหนดนึกในตอนแรก เพื่อดึงใจให้ไปหยุดนิ่งที่สูนย์กลางกายตานที่เจ็ดปล่อยแล้วก็ตกสูนไปข้างในคราวนี้ดวงธรรมที่มีอยู่แล้วภายในก็เกิดขึ้นจริงคล้ายๆกันกับบริกรรมนิมิตด,ดวงใสแต่ว่าแตกต่างกันมาก คล้ายกันที่กลมแต่ว่าความใสความบริสุทธิ์ความสุขมันแตกต่างกันตอนแรกที่กำหนดเป็นบริกรรมนิมิตแม้เราทำใจสบายผ่อนคลายแต่ความสุขจริงๆมันก็ยังไม่เกิด มันอยู่ในระดับไม่สุขไม่ทุกข์คือดีกว่าปกติในชีวิตประจำวันหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะรวมใจมาหยุดนิ่งอย่างนี้เท่านั้นแต่ถ้าตกโซนเข้าไปข้างในตอนนี้ความสุขที่แท้จริงก็เกิดขึ้นพร้อมกระดวงใส ที่ใสละเอียดบริสุทธ์สว่างในระดับหนึ่งเกิดขึ้นมาจะเป็นดวงใสๆที่เรียกว่าดวงปฐมมรรคใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบายอยู่กลางดวงนั้นเอง นาทีของเราคือหยุดนิ่งอย่างเดียวด้วยการดูเฉยๆอย,อย่างสบายๆดูไปเรื่อยๆจนกว่าดวงหรือกายภายในจะบังเกิดขึ้นและสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วในตัวเป็นเพียง เราต้องเข้าให้ถึงจะเข้าถึงได้ใจก็ต้องละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในด้ยการทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียวทำเมืออไม่ได้ทำอย่างนั้นแหละตั้งเฉยๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ฝึกอย่างเนี้ยซ้ำซ้ำซ้ำทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอแล้วบุญเก่าของเราจะได้ช่องส่งผลทำให้สักวันหนึ่งมันก็จะชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาเองนะจ๊ะจะจำกระจาง อยู่ที่กลางกายเนะี่ยกลางอาวกาศลง,ลง,ลงๆกว้างๆกลางดวงกลางกายกลางองค์พระใสๆที่ใสทั้งชาตทั้งกายแผ่นที่รองรับกาย จะใสแต่เราฝึกซ้ำๆไปเรื่อยๆมันก็ชำนาญยิ่งขึ้นยิ่งชัดขึ้นใสขึ้นสว่างขึ้นจนกระทั่งใจเนี่ยไปติดกับองค์พระภายในเป็นใจเดียวกัน ในตำแหน่งเดียวกันอะที่ศูนย์กลางกางกยฐานที่เจดติดกันเลยมาใจสนิทกันกายก็จะสนิทกันกายจะสนิทเมื่อใจสนิทติดกับใจของนั่นใจจะใส กายของเราก็จะเปลี่ยนสภาวะเป็นกายของท่านท่านก็จะเป็นเราเราก็จะเป็นท่านใจท่านคือใจเราใจเราคือใจท่านใจตรงกันติดกันในตําแหน่งเดียวกันกาย ของท่านก็จะเป็นกายของเรากายของเราก็จะเป็นกายของท่านเมื่อเราฝึกชำนาญน,นะจะจะเป็นอย่างนั้นเลยความรู้สึกเป็นพระจะเกิดขึ้นไม่ว่ากายหยาบจะเป็นโยมแต่ากายภายในก็เป็นพระ เนื่องมาถึงกายยาบถ้าเป็นพุทธบุตร,ตรก็เป็นพระทั้งข้างนอกทั้งข้างในใจจะใสแล้วท่านก็จะยกเข้าหมู่กาพวกท่านเหมือนฝูงนกอยู่ฝูงนกฝูงเนื้ออยู่ฝูงเนื้อ ของปลาก็อยู่ในหมู่ปลามนุษย์ก็อยู่ในหมู่มนุษย์พระก็อยู่ในหมู่พระพระภายในก็อยู่ในหมูของพระภายในมือใจของเรากับท่านเป็นหนึ่งเดียวกันท่านยอมรับเรา ให้เป็นหนึ่งเดียวกันคือสภาวะใจของเราต้องละเอียดสะอาดบริสุทธิ์เท่ากับใจของท่านกายท่านก็จะสวมสนิทเป็นเนื้อหนังเดียวกันกับกายอยากของเราท่านก็จะยบเราเข้าหมู่เขาพวกท่าน แล้วการศึกษาวิชาธรรมกายก็เกิดขึ้นเพราะวิชาธรรมกายต้องเรียนด้วยธรรมกายกายอื่นเรียนไม่ได้เป็นวิชาขององค์พระภายในจะศึกษาเรียนรู้เข้าไปเรืเร่อยๆเข้าสู่ความเป็น บุคคลอันประเสริฐบริสุทธิ์สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่เป็นความรักของชีวิตก็จะค่อยๆทยอยเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆความสงสัยในใจของเราค่อยๆถูกทำลายไปก็ค่อยๆหายสงสัย เหมือนถูกลบลือนความสงสัยไอ้ก็ค่อยเจือจางลงหมดไปทีละเรื่องไปตามลำดับเรื่อยๆการเรียนรู้ภายในด้ยวยการเห็นด้วยภาพก็จะพังเกิดขึ้นศึกษาเรียนรู้ภายใน เป็นผู้รู้จะเกิดจากการเห็นเห็นแจ้งรู้แจ้งก็เกิดจากการเห็นแจ้งภายในจะบังเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างละมุนละไมใจของเราก็จะยิ่งมีปีติสุขหล่อเรี้ยงใจนี่ย มีแต่ความนิ่งที่แน่น,นไปเรอยๆหนักขึ้นไปเรืลยๆนน่งแน่นหนักขึ้นใจกระสละเอียดหนักขึ้นไปเรอยๆบริสุทธิ์หนักขึ้น <ๆ S 1> การเห็นก็กว้างขึ้นกว้างไกลลึกรอบตัว ถึงไหนก็รู้ถึงนั่นการเห็นในสิ่งที่ถูกต้องก็เกิดขึ้นการเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็หมดไปภาพลวงตาต่างๆในชีวิตของมนุษย์แบบชาวโลกก็ค่อยๆถูกลบเลือนไปเรื่อยๆ เมื่อภาพแห่งความจริงปรากฏเกิดขึ้นจากการเห็นภายในเมื่อใจหยุดนิ่งใจก็จะใสละเอียดเยือกเย็นนุ่มนวลแล้วก็มีพลังก็ไปเรื่อยๆการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้เพื่ออยากจะรู้เพิ่มขึ้นก็เกิดขึ้นมาตามลำดับ เป็นความรู้คู่ความสุขความบริสุทธิ์ความปิติเบิกบานก็มันเกิดขึ้นทันทีเลยสิ่งที่เราเคยระลึกไม่ได้แม้ในปัจจุบันในชาตินี้ บางเดือนบางปีบางเวลาเราก็ระลึกถึงสิ่งที่เราได้ทำผ่านมาในชาติปัจจุบันเนี่ยเรายังระลึกไม่ได้สิ่งที่ผ่านมาในอดีตชาติก็ยิ่งถูกบดบังไปยิ่งระลึกไม่ได้แต่เมื่อการเห็นมังเกิดขึ้นภายใน โดยแสงสว่างภายในอันเกิดจากความบริสุทธิ์พระใจยหยุดนิ่งอีกทั้งเห็นด้วยตาธรรมกายซึ่งเป็นธรรมจักขุจักขุของธรรมกายที่มีความเห็นแตกต่างจากการเห็นของอรูปหมพหรมหรือกายทิพย์ตลอดจนกระทั่งมนุษย์ทั้งหลาย คือเห็นได้รอบตัวก็เกิดทำให้การอรึกพระภาพเกิดจากการเห็นนี่ยก็เกิดขึ้นมาใหม่สิ่งที่ลบลืมไปก็หวนคืนมาใหม่แจ่มแจ้งขึ้นเห็นชัดขึ้นไปเรื่อยๆมาพร้อมกับความสุขสนุกสนานบุญบันเทิง ปิติสุขหล่อเรี้ยงใจในการที่เห็นได้รู้แจ้งได้เห็นแจ้งได้แล้วก็มาพร,ร้อมกับธรรมสังเวทที่เกิดขึ้นเป็นการเห็นที่ประกอบไปด้วยสติและปัญญาเป็นมหาสติมหาปัญญานะ ที่ยามใดเห็นว่าชีวิตที่ผ่านมาในอดีตที่ไดเดิมในชีวิตปิดพลาดก็เกิดการเสียดายโอกาสสิ่งเหล่านั้นความคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขให,ใ,หใหม่ก็เกิดขึ้นในเวลาดเดียวกันเมื่อทบทวนกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นการเห็นก็ยิ่งขยายกว้างขึ้น ใจก็ยิ่งหยุดนิ่งแน่นขึ้นนั่นหนักขึ้นไปอีกสว่างสวัยสิ่งเหล่านั้นมาพร้อมกับสิ่งปกติในชีวิตประจำของเราอย่างที่เราได้เห็นได้ยินได้ดมได้ลิ้มรสสัมผัสถูกต้อง ก็ค,คล้ายๆกันอย่างนั้นแหละแต่ว่าละเอียดระนีกว่าเพราะเป็นการเห็นในยินในดมในลิ้มรสถูกต้องสัมบัติที่ละเอียดระนีกว่ากว้างขวางกว่าระประกอบไปได้วยสติและปัญญาอันบริสุทธิ์ในจากใจหยุดนิ่ง เห็นนี้ทำมาจกา,า,ากขวงสมกายรูปียานัตสนะสมกายจกขุยญาปัญญาวิชาแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นใหม่้อปปมลองแล้วก็จะรู้เรื่องราวของตัวเราเองเนี่ยก็จะกระตุ้นเตือนไปเรื่อยๆก็ศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆใจหยุดนี่แหละจริงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิดการศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวงเราให้ดีขึ้นไปได้อีกทั้งใจก็จะมุ่งก็ไปสู่จุดที่สำคัญคือการมุ่งต่อการดับทุกข์หลุดพ้นปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพจากกิเลสจากอสวะก็จะสาวขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใจให,หยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากลูกทุกคนต้องเอาใจใส่ศึกษาฝึกฝนทำซ้ำๆไปทุกวันควบคู่กับชีวิตประจำวันและการสร้างบารมีและให้ลูกใจให,หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย